เดียวหันได้
แน่แม่เฒ่าเห็นบ่ทุกคนอายุเพิ่นหลายเติบเป็นร้อยปลายปีแล้วได้นี่
เรียน หลายแต่ก็
<laughs>
ฮอดร้อยเลยบ่แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเฮาเป็น ชนเผ่าไทยดำเด้อทุกคนเด้อ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ร้อยร้อยจากปีแล้วแม่เฒ่า
ไปบ้านหนึ่งด้วย หาปีหกปีเลย
ร้อยห้าปีแล้วเนาะ
โอ้
พอดีเนาะ
น้องน้องได้ช่วงน้องได้ช่วงเลย วัชได้สี่
โอ้นุ่งไปนุ่งหมดอันนั่นแหละนุ่งไปนุ่งมาแหละ
<laughs>
วัชได้สี่ แล้วนั่งตะลุตะดานเลย ไปเมื่อแล้วน้องแต่นะอายแต่นะ
อันนี้อันนี้จะเป็นสีมือเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดได้นี่ ตัวนี้ก็คือกันนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีมือเพิ่นสานหมดอันนี้นะ เก่งเนาะทุกคนเนาะคนเห็นบ่สีสีมือลาวหมดแล้วนี่ สบายดีสบายดีทุกคน มื้อนี้เรา จะไปยามแม่เฒ่าเนาะทุกคนเนาะ ไปกับสาวฟองเด้อ
อย่าแม่เฒ่าเด้อซื้อเครื่องมาเซอร์ไพรส์เพิ่น
มีหยังได้ซื้อเครื่องไปให้เพิ่น
มีมีเสื้อมีเสื้อ มีเสื้อกับมีโซ่ง
โอ้กับโซ่งเนาะ พอดีเรามีโอกาสได้มาบ้านเนาะทุกคนเนาะเราบ่ได้มาโดนละแต่
ปีใหม่บ่ได้
แล้วปีใหม่แล้วสงกรานต์พุ่นแหละเราบ่ได้มาแล้วก็คิดฮอดเพิ่นหลายแล้วสิไปยามเบิ่งเนาะ เฮือนมันก็อยู่คุ้มลุ่มพุ่นทุกคนห่างจากนี้ก็ประมาณกิโลเมตร ประมาณกิโลเมตรปลายนี่แหละ ติดตามบ่ได้เราจะไปยามอายุเพิ่นก็หลายเติบแล้วทุกคนประมาณร้อยกว่าปีพุ่นแหละ ก็เฒ่าหลายเติบ เพิ่นเป็นแม่ของแม่อยู่เฮือนนี่เนาะตัวนี้จะเป็นเฮือนข้าพเจ้าเนาะพอดีเรามีโอกาสได้มาบ้านแล้วจะลงไปยามเพิ่นนิดนึงมื้อนี้มีเวียกจะไปกับสาวฟอง
ไป
เราจะไปสองคนนี่เนาะ เราจะขี่รถไปตามเส้นทางตัวตัวนี้ลงไปเลยทุกคนไป โอเคทุกคนเราก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะโอ้ มีดอกคูณงามเลยนี่เนาะ ตัวนี้จะเป็นงานแม่เฒ่าหาเด้อตอนนี้เด้อ คนหลานหลานชายหัวอีก ไปเราจะเข้าไปเบิ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะอยู่เฮือนบ่นี่ นี่จะเป็นเฮือนแม่เฒ่าหาเด้อ บ่เห็นหน้ามันโดนแล้วเด้เพิ่นนั่งอยู่นี่
นี่
มามานี่เขาก็หามา
เฮ้อมา
โอ้
บ่ย้านโควิดอ่ะแม่เฒ่าอยู่พี่
โอ้ยจะด่านคือเดียวหันได้
เน่แม่เฒ่าเห็นบ่ทุกคนอายุเพิ่นหลายเติบเป็นร้อยปลายปีแล้วได้นี่
ดู ได้แต่ก็
หมดร้อยแล้วบ่แม่เฒ่า
<laughs> แม่เฒ่าเฮาเป็น ชนเผ่าไทดำเด้อทุกคนเด้อ
หมดแล้ว หมดแล้ว
ร้อยร้อยจากปีแล้วแม่เฒ่า
ไปไปหนึ่งร้อย หาปีหกปีแล้ว
ร้อยห้าปีแล้วเนาะ
โอ้
ซื้อโซ่มาเฮ้อมาเฮ้อแม่เฒ่าไหม
นี่สิส่งให้แม่เฒ่ากับเสื้อ
โน่เอามาให้เลยเว้ย
ฮ่า ฮะ
ยังลงแม่เฒ่าก็ไม่เอ๋
อืม
โซ่
ปีใหม่ลูกบ่มีหยังให้ซื้อเสื้อ
เป็นโซ่ยืด
อืม
ส่งค่ะ
เขาลงมันก็เอามาให้เลยเออ
ๆฝีมือ อืม
โดย
เนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมคือทอดแต่
เห็นบ่
เฒ่าเฮงเดียว ตายมาเลยบ่ฮู้ <laughs> เนาะ แต่ก็
แต่ว่าแต่ว่าพออันเฒ่าอันเสียโดนแล้วเนาะทุกคนได้สิบปลายปีแล้วแม่เฒ่ากายแล้วบ่เนาะ
โอ้ก็คือเบิ่งบ่กบมันดิ บ่กบมันได้จะ
พอเฒ่าอันเสียโดนแล้วทุกคนได้สิบ
ได้ชิกปลายแล้วก็
ปลายปีแล้วทุกคนเกือบว่าสาวปีแล้วบ่เนาะ
เฮ้บ่
บ่เห็นเนาะสิบปลายปีเนาะ
บ่กบหันเด้ ได้ได้ได้ชิกปลายบ่
แต่ว่าแม่เฒ่าเฮายังแข็งแรงอยู่ยังนึ่งข้าวนึ่งน้ำได้เด้นี่มื้อเลยลูกหลานเพิ่นบ่ทันมาไปเวียกค่ำมาแล้วเพิ่นนึ่งข้าวท่าเสยได้นี่
อืมได้หนึ่งก็
นึ่งข้าวนึ่งน้ำสานหืมไห้เฮ็ดหยังเป็นเบิดนั้นหยิบถงหยิบไถ่อะไรนี่
ได้หนึ่งล้างถ้วยล้างบวงท่า เอ็ดนี่อันนั่น ฐานลงชานเชิง คนเช้าไม้มาให้ชาวบ้านไม้มาให้ ดูเสร็จ ไปอยู่นอกอยู่หน้าบัด เขาโผล่มาอยู่ได้ แล้วไปชมจนโดดตายเลยได้
อ้าว
อืม
เอามานั่งลมเพิ่นได้ไหมนั่งมา
บ่
อายได้นั่น
นี่ก็ได้
อืม ได้เลยเออ
ตัวนี้จะพามายามแม่เฒ่าตัวนี้จะเป็นเฮือนเพิ่นอยู่นำลูกสาวล่าเพิ่นเนาะเป็นน้องอีแม่อยู่เฮือน
อืมแม่นบ่
แต่แม่เฮาอันเป็น
อืม
เอื้อยของ
ชาวละ ดูชาวละ
ของผู้เพิ่นอยู่นี่เนาะ
ดูชาวละเลยปาดบุกอยู่นะ อืม
พี่น้องแม่เฒ่าอยู่บ้านผาอย่างนี้
เออนั่ง แล้วนั่งตะลุตะดานเลย ไปเมื่อแล้วน้องแต่น่ะอายแต่น่ะ ไปเมื่อแล้วนั่งแต่อันดุหลานแหละขึ้นมีเขาก็ให้มันไม่ยาม ดุน้องชายดูเรื่องปืน ดูจะบอนจุทีอยู่ช่างขวางแอดู พ้นสวรรค์ ดุไปเอ่ยนะ เถอะไอ้ท่าไอ้ที่อยู่ปืนเมื่อแต่ เมื่อ นั่นเขาก็มาแต่ว่าเขาก็มายาม นี่บ่าคอนบ่าแท่งทางถกมา
ตัวนี้จะเป็น
แต่ไปหามายามจะผม
มายาไม่เท่าเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นบรรยากาศอยู่เฮือนเพิ่นเด้อ เพิ่นอยู่นำลูกสาวลูกเขยเพิ่น
บ่ให้ตัวมาเมื่อนั้น
อืม
เมื่อมันเที่
เดี๋ยวพาจะพาเราจะพาไปเบิ่ง เข่งเบิ่งหวิงเบิ่งถงเพิ่นสานเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่ อันนี้อันนี้จะเป็นสีมือเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดได้นี่ ตัวนี้ก็คือกันนี่ตัวนี้ก็จะเป็นสีมือเพิ่นสานหมดอันนี้นะ เก่งเนาะทุกคนเนาะคนเห็นบ่สีสีมือลาวหมดแล้วนี่
ลองลองใจมันมีคนไปเนาะ
อืม อันนี้จะเป็นสีมือแม่เฒ่าสานหมดนี่ ขนาดเพิ่นเฒ่าซะเพิ่นยังเฮ็ดได้เด้อทุกคนเพิ่นแข็งแรงขนาด นะถงประเภทถง ประเภทถงตัวนี้จะเป็นเพิ่นเฮ็ดเมื่อนี่นะเพิ่นตัดเพิ่นหยิบเองหมดทุกคนเอาเป่าแล้วก็มาหยิบเฮ็ด สุดยอดสุดยอดสีมือเพิ่นนะเห็นบ่ ตัวนี้จะเป็นงานครัวแล้วเนาะ จะเป็นข้องเป็นอย่างอันนี้นะเป็นเพิ่นสานหมดทุกคนเห็นบ่ สีมือเราหมดแล้วนี่บ่ได้ซื้อจากอันนั้นนี่นะสีมือเราแหละสีมือเราสานเองหมด สุดยอดสุดยอดแม่เฒ่าเฮา คนมีบุญหลายเนาะอายุยืนร้อยกว่าปี
ก็มาก็ เออมาอาบน้ำอาบในมา
เพิ่นมาเพิ่นลูกเวียงมาแล้วเพิ่นกลับไปพูดเลยว่าแม่เฒ่า
โอ้ยดูยังไงเช่าก็เลยเท่าที่มือเดียวนึง เมื่อบัดเมื่อน้ำมันนั่นมันนอน
ในโซ่อันนี้มันยืดนะแม่เฒ่านุ่งได้บ่
นุ่งดาวอยู่บ่ไม่เท่า
บ่พอดีมันยืดเออพอดีพอดีมันเออ
นุ่งไหน นุ่งไหนลูกแม่เฒ่าก็มาเผนอก็แล้ว
โซ่งน้อยๆเอาเอาซื้อโซ่งกับเสื้อเนาะมาให้แม่เฒ่า
อืมเอามาแม่เฒ่านุ่งนุ่งไปให้ได้ เต็มได้อันนุ่งได้ ชงกวยปึ๊บ
เห็นเพิ่นเฒ่านี่เพิ่นยังสานอันนี้อันนั้นได้ได้ทุกคน
อืมแม่หยิบธงนี่
เพิ่นยังสานถุง
หยิบธงให้
หยิบถุงเฮ็ดอัน
แม่มึง พ่อแม่มึงอันแม่มึงน่ะ
กระต่ายเฮ็ดเครื่องเลยใส่ได้สำบายทุกคน
บ่ทันอัน หยิบธงให้
ป้าบ่ม่วงเลย
อืม ใส่มะม่วง
นี่
โอ้มะม่วงหลายเนาะ
หยิบธงชงมาให้ พี่หามือเก่ามือชิมือมา ก็หลังทำนาอีแทง ตาแทงชูพาไปเห็นซ้ำอันพอแพงอีกนะ
สะแพงอยู่เหือนนั่นติ
อืมอยู่เฮือนอยู่เฮือนกับอยู่นา
เราอยู่นานวะ
อืมไปอยู่นาเปิ้น ป้าให้บ่ได้แด้ไอ้ชวนมันโกเอง
คิดฮอดเราแหงมื้อนี้มาลิ้นเอาเพิ่น
อืม
บ่เจ็บบ่ไข้เลยติแม่เฒ่า
อืมก็ให้ไปเจ็บก็ไข่ฮะ อยู่อยู่เช่นเนี่ย มือก็เจ็บมือก็จับจังไหนเขาก็ได้
กินข้าวยังได้แซ่บอยู่ติ
อืมเจ็บ
อืม
มือตั้งกิน ถือเจก็หาเจ็บ กินได้กินน้อยไปนั่นแหละอยู่ไปเช่นแหละ เจ้าบ่ค้า
ไม่บ่มา
โอ้ได้มาดอกบ่โทรมา
คาโควิดอยู่เวียงมาบ่ได้เนาะ
อืมได้มาไม่ก็ได้มาคือทางนี้แหละ
บ่คิดฮอดเขาอ่ะ
คือฮอดก็
<laughs> อืม
คือทอดเขาบ่มีเงินที่กินอัน
แม่นแหล้วเราบ่ได้เบี้ยช่วงนี้เนาะ
อืม ว่าไปกินน้ำบะบี้บะกี้
อืม
เขานั่งไข่น้อยนึงเขานั่งแบบเบี้ย ไปกินน้ำเขา
ทุกคนก็พักการนี่เราจังลงมาวานนี้
เนาะ พักเมื่อไหร่
พักบ่เปลี่ยนเปลี่ยนแนวยามนะเปลี่ยนแนวเข้าการ
อืม อืม ปีก็บ่คือนี่คือบ่งามเด้อ
ตะกี้เขายามมา
โอ้งามจุกู งามอันเดือสบุ
กักตัวอีกตีนเท้า
งามอันเดือสบุ คือมัน
แม่เฒ่าเราจะลมเรื่องบ้านเรื่องเมืองให้ฟังเนาะว่าลูกหลานบ่ได้อยู่นี่แล้วบ่ฮู้หยังเลย
บ่ฮู้แหละชูนะบ่ฮู้อันใดแหละ
อืม เด้อทุกคนเด้อคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้เลยขอนั่งลิ้นกับแม่เฒ่าสุดสุดที่ฮักก่อนเนาะ
<laughs>
อืม
อืม บายบายแหละโอ้ย
อืมบ๊ายบาย
คิดแบบลูกหลาน